ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบความเป็นมาแล้วนะคะ ตลอดจนแหล่งช้อปปิ้งแหล่งใหม่ของเรานะคะสำหรับหนุ่มสาววัยทีนนะคะ นั่นคือ Klang Villa นั่นเองนะคะค่ะและในตอนนี้นะคะ ท่านพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะ มีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะที่อยากจะ ถามเพิ่มเติมว่ายังสงสัยตรงนี้ว่าตรงนี้คืออะไรก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะ เราให้เวลาไม่มากนะคะ โอเคค่ะ
เรียนถามผู้บริหารของ Klang พลาซ่านะคะ งบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมดของ Klang Villa มีใช้งบประมาณในการลงทุนมากน้อยแค่ไหนค่ะ แล้วก็ในส่วนของการออกแบบต่างๆ ภายใน Klang Villa ใครเป็นคนออกแบบหรือว่าจ้างบริษัทที่ไหนทำอะค่ะ
งบประมาณในการก่อสร้างนะฮะ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่ในขณะเดียวกันมันยังมีเม็ดเงินอีกส่วนหนึ่งที่เป็นของผู้ที่เข้ามา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจของเรายกตัวอย่างเช่นสเวนเซ่นอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องเข้ามาตกแต่งต้องถ้ารวมๆทุกๆเจ้าแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อย นะครับ เม็ดเงินลงทุน สำหรับคำถามที่ว่าบริษัทไหนออกแบบให้ Klang นะครับ Klang Villa ตรงนี้ก็คือบริษัทคอนทัวร์ บริษัทคอนทัวร์นี้ก็เป็นบริษัทที่ เปลี่ยน look ให้ปตท.นะฮะเปลี่ยน look ให้ ปูนอินทรี เห็นไหมเมื่อก่อนปูนอินทรีเป็นบินทั้งตัวตอนนี้ก็เหลือแต่หัว บริษัทนี้เป็นบริษัทออกแบบที่ ผมกล้ากล้าพูดได้ว่าระดับ ประเทศครับที่เราเลือกใช้ครับขอบคุณครับ
เสริมคุณไพรัตน์นิดหนึ่งคอนทำไมเราถึงเลือกคอนทัวร์นะฮะคอนทัวร์ก็เป็นมืออาชีพที่ออกแบบเกี่ยวกับ community mall เบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะฮะเพราะตอนแรกของเราก็ให้มา bidding ทั้งหลาย ๆ เจ้าที่เป็นมืออาชีพ แต่ท่านบอกเอ๊ะทำไมผมจบดีไซน์มาทำไมไม่ทำเองบอกอันนี้มันใหญ่เกินเกินที่ผมจะออกแบบได้ละเพราะว่าอันนี้มันมันทั้ง concept รวมของทั้งโครงการ แล้วก็มันมีทั้งการ rebranding ซึ่งคอนทัวร์เขาชำนาญเรื่องการ rebranding อยู่แล้ว แต่แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเขาชำนาญเรื่องของ Community Mall คอนทัวร์เป็นคนออกแบบ J Avenue หลายท่านคงเคยได้ยินนะฮะคงเคยไปละ J Avenue Esplanade นะฮะ Marketplace แล้วก็ Avenue ทั้งหลายทั้งเกษตรนวมินทร์ทั้งรัชโยธินนะฮะก็ก็เป็นคนออกแบบนะครับ เพราะฉะนั้น ทาง Klang พลาซ่าเราก็มั่นใจทางคอนทัวร์ก็เลยเข้ามาเป็นคน ดีไซน์ให้ Klang Villa เราในวันนี้นะครับ เชิญเลยครับ
ครับเรียนท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับผู้ร่วมแถลงข่าว อยากจะ ทราบถึงยอดของผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการนะฮะว่าในวันธรรมดาเนี่ยจะต้องมียอดผู้ที่เข้ามาใช้บริการเท่าไหร่แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ย เท่าไหร่นะฮะ จึงจึงจะคุ้มทุนแต่แต่แต่ละวันนะฮะหรือว่าแต่ละอาทิตย์แล้วก็เรื่องที่สองในเรื่องของ แบรนด์ดังๆที่จะมาเป็นแม่เหล็กเนี่ยนอกจากสเวนเซ่นแล้วเนี่ย ได้ติดต่อ อะไรอีกสองสามอย่างที่จะมาเป็นแม่เหล็กดึงดูดวัยรุ่นให้เข้ามาใช้บริการ อีกเรื่องก็คือเรื่องของที่จอดรถร้อยคันเนี่ย ผมว่ายังไม่เพียงพอถ้า ผู้เข้ามาใช้บริการเยอะๆเนี่ยมีที่สำรองหรือว่าจัดการจราจรว่าอย่างไรบ้างครับขอบคุณมากครับ
เอาเอาเรื่องเรื่องแรกก่อนนะฮะสำหรับคน ที่จะเข้ามาใช้บริการในวันธรรมดาก็อยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะสำหรับในวันหยุดก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว นะครับสำหรับเรื่องที่สองแน่นอนฮะทางเราก็มีติดต่อไปอยู่หลายหลาย หลายหลาย ร้านอาหารที่ อินเตอร์หน่อยนะฮะคือมีมีหลายๆเจ้าแต่พอยังไม่ได้ทำการตกลงเซ็นสัญญากันผมก็ยังไม่ไม่เหมาะที่จะนำชื่อเขามากล่าวนะฮะยังยัง ไม่ได้ข้อสรุปสำหรับในเรื่องที่สาม จำนวนรถยนต์ เนื่องจากของเราเนี่ยเป็นเป็น open mall นะครับคุณอยากใช้บริการตรงไหน ใกล้ตรงไหนคุณก็จอดแล้วก็เข้าไปใช้ ใช้เสร็จก็กลับเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยคันเนี่ยที่ที่บอกว่ามากกว่าหนึ่งร้อยคันเนี่ยอันนั้นคือที่ fix ที่มันหมุนเวียนต่อวันนะผมว่ามันห้าหกรอบนะฮะ ซึ่ง ถ้าไม่พอมันก็ยังมีที่ข้างเคียง นะฮะ ที่ข้างเคียงที่เรากำลังติดต่ออยู่ ครับ ครับเชิญครับ
อ่ารบกวนถามนิดนึงครับคือเห็นบอกว่า Klang Villa เนี่ย ครบวงจรคือผมยังมองหา mini theater อยู่อย่างหนึ่ง ในใน Klang Villa ถ้าถ้ามีกับนักศึกษาข้ามถนนมาแล้วเข้าหรือว่าอารอดูภาพยนตร์ ใช่ไหมฮะแล้วเดินช้อปปิ้งในนั้น คือผมยังมองว่ามันยังขาดขาดขาดในตัวของ theater อยู่หน่อยนึงเพราะว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยไปไป ที่ไหนก็ได้ที่เขามีเขาก็คือเดินช้อปปิ้งได้เหมือนกันถ้าถ้าในการรอดูตัวภาพยนตร์ใช่ไหมฮะแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นเห็นคุณแอนดี้บอกว่าจะมีการประกวดพวก b-boy พวก beatbox แล้วก็ cover dance อะไรพวกนี้ด้วยนะดีเจพวกนี้จ็อกกิ้ง ผมมองว่าตรงนี้ถ้าถ้าทาง Klang Villa เนี่ยมีลานกิจกรรมให้กับสำหรับเด็กๆในการรวมเพื่อแสดงออกเวลาเขาซ้อมเวลาเขา เตรียมตัวจะแข่งขันเนี่ยเพื่อเพื่อ ความพร้อมเนี่ยซึ่งซึ่งกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่ม คนเหล่านี้เขาจะชอบแสดงออกในส่วนที่มีผู้ชมหรือ คนที่สนใจในในประมาณว่า ลานลานยะโมตรงเนี้ยเขาก็จะชอบเต้นที่มีคนสัญจรไปมาเยอะๆถ้าถ้ามีตรงกิจกรรมมีลานกิจกรรมให้กับวัยรุ่นตรงนี้ได้นะผมว่าน่าน่าจะดีเพราะว่า ไม่ไม่ทราบว่าพอจะมีไหมว่าในอนาคตครับขอบคุณครับ
สำหรับคำถามแรกโรงหนังนะฮะโรงหนัง ที่ครั้งนี้ก็เคยมี เราก็ เลิกไป เนื่องจากว่าหนังดีมันไม่ได้มีต่อเนื่อง แล้วก็ ตอบสนองเฉพาะไลฟ์สไตล์หนึ่ง ซึ่งบนบนพื้นที่โครงการของเราห้าไร่เศษเนี่ยถ้ามีโรงหนังเข้าไปด้วยก็คง ลงทุนกันอีกมากนะครับแล้วก็ เราไม่ได้มุ่งเน้น ที่จะเป็นศูนย์บันเทิง ตรงนี้ตอบสนองไลฟ์สไตล์ในเรื่องของอาหารการกินเรื่องของ ช้อปปิ้งที่เป็นเทรนด์ ที่เป็นชิคครับสำหรับกิจกรรม เราก็มีเตรียมลานกิจกรรมมาไว้นะฮะสำหรับประกวดพวก B-boy อย่างที่บอกมีที่ชั้นหนึ่งก็มีนะฮะมีเตรียมไว้พร้อมครับสำหรับมีที่เล่นคอนเสิร์ตก็มีนะฮะแล้วก็ชั้นที่สามของตึก A อันนั้นก็จะเป็นพื้นที่ฮอลล์ใหญ่ พื้นที่ฮอลล์ใหญ่นี่ก็ ก็ก็ก็ใหญ่พอสมควรฮะจุคนจุจุคนได้เป็นพัน ครับตรงนี้ก็สำหรับรองรับกิจกรรมที่กล่าวมานะฮะขอตอบแทนคุณแอนดี้เลยขอบคุณครับ
เสริมคุณไพรัตน์อีกนิดเมื่อเมื่อสักครู่ทางคุณสมชัยอาจจะยังยังเปิดไม่หมดนะฮะผมขอแง้มอีกนิดหนึ่งเท่าที่ได้คุยกันไปแล้วเนี่ยทางเอ๊ะเดี๋ยวจะจะงงว่าเอ๊ะทางทางสิบสีมาจะมาช่วยอะไรทาง Klang บ้างนะครับ เรียกว่าเป็น partner กันดีกว่านะครับก็คือนอกจากจากที่จะมาร่วมอาจจะมาเปิดตัวรถจักรยานยนต์มาทำกิจกรรมกับ Klang แล้วเนี่ยทางสิบสีมาก็ยินดีที่จะเอาคอนเสิร์ตมามา มาช่วยที่ทาง Klang Villa นะครับเท่าที่คุยกันก็น่าจะได้สักประมาณหกครั้งต่อปีนะครับ ก็ก็จะเป็นศิลปินจากทางแกรมมี่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ทางทาง Klang Villa เองก็พยายามหา partner มามาร่วมจอยกับเรานะครับซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะฮะมีจ่อคิวเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ได้เซ็นสัญญากันยังไม่คุยกันตกลงเนี่ยเดี๋ยวถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะแจ้งให้ทราบเพราะฉะนั้นกิจกรรมจะแน่นเอียดตลอดถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะมีทุกอาทิตย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใครที่เข้ามาก็จะมีกิจกรรมให้ดูหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกิจกรรมหลากหลายเป็น chic street บ้างเป็นหลายๆอย่างที่ที่จะเกิดขึ้นนะฮะก็ก็อยากให้แต่ละคนก็คอยติดตามดูนะครับส่วน นอกนอกเหนือจากคอนเสิร์ตที่เราจะมีแล้วอย่างที่บอกแล้วเนี่ยของเราก็ยังยังยังเตรียมของ ในด้านของการ ตอนนี้เนี่ยที่มีเริ่มคุยไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของ มี แผนกหนังสือเนี่ยจะเป็นการเปิดตัวของหลายๆสำนักพิมพ์ซึ่งโคราชเราเนี่ยยังยัง ผมคิดว่าไม่ ไม่ค่อยมี นักเขียนหรือว่าใครที่จะมาเปิดตัวหนังสือนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเปิดตัวที่กรุงเทพนะฮะต่อไปก็จะก็จะมีอย่างที่ผมบอกจะมีลานกิจกรรมภายในคลังเพลินก็สามารถที่จะมาเปิดตัวหนังสือได้นะฮะเครื่องเขียนก็ดีลกับทางซากุระทางเฟเบอร์ทางหลายๆเจ้าแล้วก็จะไม่มีกิจกรรมกับน้องๆเด็กนักเรียนต่างๆจะมีวาดรูปมีมีทำกิจกรรมกับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าใครที่สนใจจะมาทำกิจกรรมแล้วก็จะมีคนมาสอนให้มีอุปกรณ์ให้ฟรีมีต่างๆก็จะมาใช้บริการในเรื่องในของส่วนของคลังเพลินได้ตลอดเหมือนกันนะฮะ โอเคครับมีมีท่านใดจะสอบถามอีกไหมครับเชิญเลยครับ
ค่ะตอนนี้ก็น่าจะได้ทราบอย่างรายละเอียดอย่าง ครบถ้วนแล้วนะคะคงไม่มีท่านใดสงสัยแล้วนะคะยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณไพรัตน์มานะสินรองประธานบริษัทคลังพลาซ่าจำกัดคุณไพจิตรมานะสินผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทคลังพลาซ่าจำกัดคุณแอนดี้เฮเลนผู้จัดการทั่วไปบริษัทคลังพลาซ่าจำกัดคุณบุญชาญกุลวทันยูผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยคุณสมชัยเหมือนวาจากรรมการผู้จัดการบริษัทสิทธิมามอเตอร์จำกัดที่ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้นะคะ
ครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับคุณแม่ผมเองนะครับคุณเสาวลักษณ์มานะสินครับ ก็เป็นกำลังใจให้เป็นที่ปรึกษาอย่างดีจริงๆแล้ว อยากจะบอกว่าคนที่ทำให้ Klang Villa เนี่ย เปิดได้มีได้เนี่ย ก็คือคุณแม่เองนะฮะ ช่วงที่ประชุมกับผู้ออกแบบเนี่ย มีคำถามขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะ เปิดได้ไหมในปีนี้โอ้โหตอนนั้นเหลือเวลาอยู่อีกไม่ช่วงตอนออกแบบอยู่เหลือเวลาไม่น่าจะเกิน หกเจ็ด เดือน ก็รีบประชุมกันเลยซึ่งก่อสร้างแล้วหลายๆคนบอกเอ๊ะของเราสร้างสามเดือนครึ่งเองนะฮะ หลายคนบอกเลยไม่มีทางเป็นไปได้ซึ่งจริงๆแล้วกำหนดการเดิมเราจะเปิดวันที่ยี่สิบห้าธันวาเนี่ยถ้าไม่ติดน้ำท่วมผมยืนยันว่าเสร็จทันแน่นอนเพราะเนื่องจากเราเสียเวลาช่วงน้ำท่วมไปเนี่ยในส่วนของตัวอาคารไม่ท่วมนะฮะในพื้นที่เราไม่ท่วมเพียงแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยท่วมแล้วก็ไซต์แคมป์ของคนงานท่วมรถต่างๆที่จะมาส่งวัสดุก่อสร้างเนี่ยเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นมันเสียไปประมาณสองอาทิตย์ แต่กว่าจะเขาจะคนงานอยู่ไม่ได้เขากลับบ้านไปไป ไปช่วยทางบ้านเขาไปทำนากันไปอะไรกันกว่าจะเรียกกลับมาเนี่ยมันเสียเวลาไปเกือบเกือบเดือนเพราะฉะนั้น ในส่วนตรงนี้ทำให้เราต้อง delay ออกมาซึ่งจริงๆแล้วควรจะเปิดได้ตั้งแต่ยี่สิบห้าธันวาเพราะฉะนั้นก็จะเข้าคอนเซ็ปต์ตั้งแต่คุณแม่ผมได้บอกว่าเปิดได้ไหมปีนี้จริงๆแล้ว ส่วนตรงนี้เนี่ย ก็ ไม่เป็นไรมันช่วยช่วยไม่ได้นะมันเป็น อุทกภัยธรรมชาติซึ่งหลายๆคนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ก็ตรงนี้ก็ทางทางคุณแม่ก็เป็นเป็นส่วนที่ผลักดันให้ให้ทั้งทางทีมผู้บริหารแล้วก็เพื่อนพนักงานทุกคนนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่มาร่วมในวันนี้แล้วก็ที่สำคัญก็อยากจะให้ช่วยตบมือทางทีมงาน Klang Plaza ทุกคนเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาในครั้งนี้นะคะ ก็ หลังจากนี้นะคะก็จะขอเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารกันนะคะ ที่ร้านฮอตพอตนะคะบริเวณชั้นหนึ่งของทาง Klang Plaza เรานะคะ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ ขอเชิญถ่ายจะร่วมถ่ายรูปนิดนึงนะคะท่านประธานเดี๋ยวร่วมถ่ายรูป